สวัสดีครับ นี่เรามาดู ใบทุเรียนนะครับ ที่ เป็นร่องรอยของโดนเพลี้ยหอยทำลายนะครับ แต่นี่เราฉีดตัวมิโดไซด์ไปครับ ถ้ามันไม่ตายนะครับ เราขยี้ที่ ไอตัวเปลือกมันเนี่ยครับ คือมันเป็นน้ำเยิ้มๆออกมา แล้วเนี้ยมันแห้งหมดครับเนี่ย มันตายหมด มันเหลือแต่เปลือกคราบติดไว้ครับ ตัวนี้ฉีดมิโดไซด์แค่ครั้งเดียวครับ แค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวฉีด ก็พอประมาณไม่ได้โชกไม่อะไรมากมายครับ ฉีดแค่ครั้งเดียวครับ ตายเกลี้ยงอ่ะเนี่ย ไม่มีน้ำเยอะไม่มีอะไร มันตายแห้งหมดแล้วเนี่ย อันนี้คือตัวที่มันเดิมมันตายแล้ว เนี่ยร่องรอยการทำลายตัวนี้ทำลายกิ่งมัน ที่จริงนี่กิ่งนี้ จะตายแล้วครับ ลองยาหลายตัวมันก็ไม่หายนะ แต่ไปฉีดมิโดไซด์แค่ครั้งเดียวหายเลย นะครับ เอาให้เห็นกันจัดๆเนี่ยใบใหม่ก็ไม่มีการทำลายนะครับ แต่นี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะต้น ไว้ลองยาเนี่ยใบใหม่ไม่มีการทำลายเลยนะครับ ฉีดมาเดือนกว่าแล้วครับเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณครับ